เรื่องจริงผ่านจอ The Series เมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีเหตุการณ์ที่น่ากังวลเกิดขึ้น เมื่อแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ถูกมิจฉาชีพนำธนบัตรปลอมฉบับ 1,000 บาท ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ทำให้แม่ค้าได้รับความเสียหาย สูญเงินไปโดยไม่รู้ตัว แม่ค้าผู้เสียหายจึงอยากจะฝากเตือนกับพ่อค้าแม่ค้าทุกคน ให้เพิ่มความระมัดระวัง ตรวจสอบธนบัตรทุกใบให้ดีก่อนรับเงิน โดยเฉพาะธนบัตรฉบับละพันที่มิจฉาชีพนิยมใช้ เหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ หากย้อนกลับไปเมื่อปี 2557 ทางรายการเคยนำเสนอกรณีแบบนี้มาแล้ว เป็นแบงค์ปลอมที่ทำได้แนบเนียน จนมีคนหลงเชื่อและเสียหายกันหลายราย ย้อนกลับไปชมเหตุการณ์นี้อีกครั้ง เพื่อเป็นอุทาหรณ์และช่วยกันสังเกตภัยใกล้ตัวที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตครับ เรื่องจริงที่คิดถึง แบงค์พันปลอม
ก็ใจหาย กลัวนะคะเพราะว่าบางทีรับจากลูกค้ามาก็ไม่ได้ดูเลย
กลัวเหมือนกันนะ ก็ไม่อยากจะได้แบงค์พันแล้ว อยากได้แบงค์ร้อยอย่างนั้นนะ
แล้วเขามาซื้อของทีให้แบงค์พันก็ต้องดูกันดูแล้วดูอีก กลัวจะเป็นแบงค์ปลอม
คุณผู้ชมคิดว่าธนบัตรที่เห็นอยู่นี้ ฉบับไหนเป็นของจริง และฉบับไหนเป็นของปลอม แยกออกไหมครับ เมื่อเราเอาธนบัตรมาเปรียบเทียบกันระหว่างของจริงกับของปลอม หากมองเผินๆด้วยตาเปล่า ก็จะเห็นได้ว่ามีลักษณะคล้ายกันมาก จนไม่สามารถทราบได้ว่าฉบับไหนเป็นของจริง และฉบับไหนเป็นของปลอม ล่าสุดความสับสนนี้ได้เกิดขึ้นกับคุณใหม่พนักงานศูนย์บริการโทรศัพท์ที่ห้างสรรพสินค้าดังแห่งหนึ่งครับ ของจังหวัดตรัง
ก็วันนั้นนั่งรับเงินอยู่อะค่ะ เป็นช่วงของ Airtime ของใหม่พอดี แล้วก็ลูกค้าก็เยอะด้วยอะค่ะวันนั้นคือไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ
คนร้ายทำทีว่าเป็นลูกค้ามาจ่ายเงินค่าโทรศัพท์เหมือนกับคนอื่นๆทั่วๆไป และอาศัยช่วงจังหวะที่คุณใหม่กำลังเร่งรีบ เนื่องจากมีลูกค้าหลายต่อหลายคนรออยู่ คนร้ายจึงรีบยื่นธนบัตรให้กับเธอทันทีครับ
พอช่วงตกเย็นก็จะนำเงินไปขึ้นแบงก์อะค่ะ แล้วก็นับไปนับมาก็ไม่ได้สังเกตดูด้วยอะค่ะว่าเป็นแบงก์แบบไหนอย่างนี้ พอนำไปขึ้นแบงก์พนักงานก็สแกนออกมาก็เป็นแบงก์ปลอม
คุณใหม่มารู้อีกทีว่าธนบัตรที่เธอได้รับไว้นั้น เป็นของปลอม มารู้อีกทีก็ตอนที่เธอนำธนบัตรนั้นเข้าบัญชีที่ธนาคารครับ
ไม่เคยเจอค่ะ เป็นครั้งแรกที่เจอ หวาดระแวงไปเลย <laughs> กลัวค่ะ คือเหมือนเวลาลูกค้ามาชำระเมื่อไหร่ก็คือต้องส่องทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นแบงค์500แบงค์100อย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งแบงค์พันก็คือต้องส่องใหญ่เลย
ด้วยความเร่งรีบและเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเธอเลย เธอจึงไม่ทันได้ระวังตัว ตลอดจนสังเกตธนบัตรอย่างจริงจัง ส่งผลให้เธอต้องเสียรู้และก็เสียทรัพย์ไปอย่างน่าเจ็บใจทีเดียวครับ หลังจากที่มีข่าวเรื่องธนบัตรปลอมออกอาละวาดที่จังหวัดตรัง จนกลายเป็นกระแสดังในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กจนทำให้คนร้ายกลัวความผิดที่มีโทษถึงจำคุกตลอดชีวิต จึงพากันนำธนบัตรปลอมมาทิ้งทำลายหลักฐานกันจำนวนมากทีเดียว นั่นชี้ให้เห็นว่า ธนบัตรปลอมมีระบาดทั่วประเทศ
เขาจับจุดอ่อนของคนที่ใช้เงินได้อะนะคะ เพราะว่า เวลาที่คนเราเนี่ยรับเงินเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้สังเกตใช่ไหมคะ เพราะว่าเราก็จะรับเงินมาเลยแล้วก็เข้ากระเป๋าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งก็คือว่านอกจากเราไม่สังเกตแล้วเนี่ยประชาชนก็จะไม่รู้ว่าวิธีสังเกตเนี่ยแล้วทำยังไงล่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะแก้เนี่ยเราจะแก้ด้วยการที่ว่าเราต้องมีการกระตุ้นเตือนประชาชนนะคะว่า ให้มีความสังเกตนะคะ แล้วก็รู้วิธีการสังเกตด้วยว่าธนบัตรจริงเนี่ยเราจะมีจุดสังเกตอะไรบ้าง
เพื่อให้เราได้เรียนรู้และก็เป็นภูมิคุ้มกันหลีกเลี่ยงธนบัตรปลอม ธนาคารแห่งชาติจึงบอกวิธีการสังเกตธนบัตรผ่านเว็บไซต์ พร้อมกับผลิตคลิปวิดีโอขึ้น เพื่อให้คุณได้ชมและเข้าใจง่ายๆดังนี้ครับ
เราควรหมั่นสังเกตทุกครั้งก่อนรับธนบัตร โดยสามารถทำได้ง่ายๆใน 3 วิธีคือ สัมผัส ยกส่อง พลิกเอียง วิธีแรก สัมผัส เริ่มตั้งแต่เนื้อกระดาษ เนื้อกระดาษจะเหนียวแกร่งกว่ากระดาษธรรมดา และมีลวดลายเส้นนูนจากหมึกที่ใช้พิมพ์ เมื่อลูบสัมผัสจะรู้สึกนูนสะดุดนิ้วมือ โดยเฉพาะตรงคำว่ารัฐบาลไทย และตัวเลขแจ้งชนิดราคา วิธีที่ 2 ยกส่อง ลายน้ำในเนื้อกระดาษ เมื่อยกธนบัตรขึ้นส่องกับแสงสว่าง จะเห็นลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และมีภาพซ้อนทับที่เกิดจากการพิมพ์ลวดลายบางส่วนแยกไว้บนด้านหน้ากับด้านหลัง อีกจุดสังเกตคือแถบสีโลหะในเนื้อกระดาษ เมื่อส่องดูจะเห็นตัวเลข และตัวอักษรโปร่งแสง แสดงราคาของธนบัตรนั้น วิธีสุดท้ายพลิกเอียง เมื่อเราพลิกเอียงธนบัตรไปมา ธนบัตรบางชนิดที่มีแถบฟอยล์สีเงินแนบเป็นเนื้อเดียวกับธนบัตรด้านหน้า จะมองเห็นลวดลายหลากสีหลากมิติ ธนบัตรบางชนิดที่มีแถบสีฝังในเนื้อธนบัตรด้านหลัง จะมีการเปลี่ยนสีเมื่อมีการเปลี่ยนมุมมอง สำหรับธนบัตรราคา 500 และ 1,000 บาท ตัวเลขแจ้งราคามุมขวาบนจะเปลี่ยนสลับสีเมื่อพลิกเอียงไปมา อย่าลืมสังเกตทุกครั้งช่วยยับยั้งธนบัตรปลอมครับ
อันนี้อยากจะขอฝากเอาไว้เลยนะคะว่าเวลาที่รับธนบัตรมาแล้วเนี่ยก่อนที่ท่านจะเก็บลงกระเป๋าสตางค์ของท่านนะคะขอให้ท่านได้ สัมผัสนะคะยกส่องแล้วก็พลิกเอียงนะคะเสียเวลาสักนิดหนึ่งดีกว่าที่เราจะรับธนบัตรปลอมนะคะเอามาแล้วเราก็คือจะต้องเสียทั้งของเสียทั้งเงิน
ใครที่พลาดชมรายการสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ช่องทางต่อไปนี้ครับ ส่วนคืนนี้หมดเวลาของรายการเรื่องจริงผ่านจอเดอะซีรีส์กลับมาพบกันใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่ม 40 นาทีคืนนี้หลับฝันดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับ